อ่าครับสวัสดีครับ อ่าสำหรับพ่อบ้านนะครับที่ถามเข้ามานะครับว่าอ่าฝาครอบอ่าฝา cover หรือฝาครอบ อ่าเครื่องซักผ้าโตชิบ้านี่นะครับอ่า มันถอดยังไงอ่ะ ผมอยากจะไปถอดเข้าไปดูว่าข้างในมันเป็นแบบไหนยังไงผมถอดออกแล้วอ่าปรากฏว่าไม่มีอะไรเลยไม่เห็นอะไรเลยนะครับ อ่าเพราะว่าถ้าพ่อบ้านไปถอดน็อตแถวนี้นะครับอ่าสี่ตัวยกฝา cover ขึ้นนะครับมันจะไม่มีอะไรนะครับข้างล่างนะครับเพราะว่าอุปกรณ์เขาจะอยู่ด้านบนนะครับอยู่ด้านบนนี่นะครับและด้านหลังนะครับอ่าถ้าเราเปิดฝา cover นี้อ่ายกขึ้นมานะครับอ่ามันจะไม่มีอะไรข้างล่างให้เราเห็นเลยนะครับมีแต่สายไฟล้วงเข้ามานิดเดียวเท่านั้นเองครับอ่าสายไฟล้วงเข้ามาหาไอ้ไอ้ตรง <coughs> แผง control ข้างหน้านี้เท่านั้นเองนะครับส่วนมากและบอร์ดบอร์ดและอุปกรณ์ต่างๆจะอยู่ด้านบนนี่นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องถอดด้านบนไอ้ตัวล่างนี้เราไม่ต้องถอดก็ได้นะครับไม่ต้องยกขึ้นมาก็ได้นะครับเพราะว่ารุ่นนี้เพราะว่าถามมาน่าจะเป็นการถอดถอดไอ้ตัวนี้แหละครับถอดยกขึ้นมาทั้งหมดเลยนะครับมันไม่มีอะไรให้เราเห็นเลยนะครับข้างล่างนะครับอ่าเพราะฉะนั้นวิธีการถอดผมก็จะพามาถอดว่าอ่าที่ถามเข้ามานะครับว่าถอดยังไงนะครับอยากจะดูไอ้ข้างในเนี่ยครับมันเป็นยังไงนะครับอ่าทีนี้ผมจะพามาถอดนะครับว่า มันจะมีแมลงสาบหรือว่ามันจะมีหนูกัดหรือว่าอยากจะเข้าไปเช็คสายไฟประมาณนี้นะครับอ่าสำหรับอ่าพี่น้องมือใหม่ก็เหมือนกันนะครับว่าเราจะต้องไปถอดตรงไหนยังไงก่อนนะครับเอาผมพาไปถอดกันเลยนะครับ อันนี้นะครับก่อนอื่นเราต้องมาถอดน็อตข้างหลังนี่ออกก่อนนะครับ อ่าถอดน็อตข้างหลังนี่ออกก่อนนะครับ อ่าน็อตข้างหลังนี่ออกก่อน เอาละครับทีนี้เราก็อาจจะงัดขึ้นมาเลยนะครับเนี่ยครับ งัดขึ้นมาได้นะครับไม่ยากแล้วนะครับ อ่าสำหรับพ่อบ้านนะครับ เนี่ยครับทีนี้เราก็อาจจะไปตรวจเช็คดูนะครับสำหรับพี่น้องมือใหม่ก็เหมือนกันนะครับ อ่าเราอาจจะเข้าไปตรวจเช็คดูว่าอ่าระบบสายไฟของเขาอ่ามันขาดมันเป็นยังไงนะครับอ่าเนี่ยครับ แล้วและอีกอย่างนึงกล่องตัวนี้นะครับกล่องตัวนี้ครับอ่าถ้าเราไม่เคยเอาออกนะครับออกไม่ได้เลยนะครับไอ้กล่องตัวนี้ครับเนี่ยครับ อ่ากล่องตัวนี้ครับกล่องตัวนี้จะเป็นกล่องเอ่อจ่ายไฟเข้าไปตรงนี้นะครับทีนี้ <coughs> เราอาจจะงัดไม่ถูกที่ถูกทางนะครับ เพราะว่าไอ้ตัวนี้มันจะมีล็อกอยู่เท่านั้นเองครับอ่าล็อกของเขาจะอยู่ตรงนี้หน่อยนึงอยู่ตรงนี้หน่อยนึงนะครับนี่นะครับอ่าถ้าเราไม่รู้เรางัดแตกเราอาจจะไปทำให้ลายปริ้นไอ้ตัวข้างในนะครับแตกหักได้นะครับเพราะฉะนั้นเพราะว่าเดี๋ยวพี่น้องมือใหม่จะต้องระมัดระวังนะครับเพราะไอ้ตัวนี้มันเป็นตัวจ่ายไฟเข้าไปนะครับไฟเข้าตรงนี้ทีนี้เราต้องเอาออกมาให้ดีก่อนนะครับเอาตัวนี้ยกขึ้นมาก่อนนะครับนะครับ ยกตัวนี้ขึ้นมาก่อนนะครับให้มันลอยตัวขึ้นมานะครับ ทีนี้เราเราจะต้องงัดครับงัดมันออกมาทางนี้นะครับนะครับ งัดมันออกมาทางนี้นะครับเพราะมันจะมีล็อกอยู่ตรงนี้หน่อยหนึ่งล็อกตัวนี้หน่อยหนึ่งครับไม่มีน็อตยึดนะครับเราต้องงัดออกมานะครับ ขยับเข้ามาก่อนนะครับแล้วมันจะติดตัวนี้แล้วก็ยกขึ้นมาให้มันออกออกหลวมๆหน่อยนะครับนะครับ อ่าถ้ามันหลุดล็อกมันแล้วนะครับเนี่ยครับเราก็อาจจะยกขึ้นมาได้ มันจะติดหน่อยหนึ่งเท่านั้นเองนะครับเนี่ยครับ เนี่ยครับถ้าเราไปงัดไม่ถูกที่ถูกทางเนี่ยครับอ่าข้างในนี่ก็มีมีแต่ อ่าไข่แมลงสาบเยอะแยะมากมายเลยนะครับอ้าวนี่ครับนี่ครับ อ่าตรงนี้ครับ อันนี้คือไข่แมลงสาบนะครับเนี่ยเต็มเลยนะครับเนี่ยครับ ตรงนี้ครับมันสามารถยกออกมาได้ด้วยนะครับเพราะมันมีที่ล็อกเท่านั้นเองเนี่ยครับ อ่าเนี่ยครับทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ยครับวางอยู่ตรงนี้ครับเราสามารถเททิ้งได้เลยนะครับอันนี้เปียกชื้นด้วยนะครับเนี่ย <coughs> มันจะเปียกชื้นด้วยนะครับแผ่นตรงนี้ครับ อ่าข้างในนี่ก็จะมีอุปกรณ์นะครับเนี่ยครับอ่าไฟจะวิ่งเข้ามาตรงนี้ครับจ่ายไฟออกตรงนี้นะครับอ่าถ้าเราไม่ไม่เข้าใจนะครับเราอาจจะไปงัดข้างบนนี่นะครับอ่าทำให้ลายปริ้นตัวนี้แตกเลยนะครับอ่าข้างนี้ครับไอ้ตัวนี้ครับเสียหายได้เลยนะครับตัวนี้ครับอ่าทีนี้ตอนที่เราจะใส่ต้องใช้ความระมัดระวังเพราะว่ารู้สึกมันจะเข้ายากหน่อยนะครับถ้าเราใช้ความรุนแรงอาจจะทำให้สายไฟพวกนี้ครับหลุดลุ่ยออกมาได้มันจะเกิดอ่า มันจะเสียเวลาครับเห็นไหมครับไอ้ตัวนี้ครับนี่ครับล็อกของเขาครับเนี่ยครับ ล็อกจะอยู่ตรงนี้แล้วก็ ล็อกจะอยู่ตรงนี้ครับ อ่าทีนี้ อ่าข้างในนี่เขาก็จะมีเดยอยู่นะครับเห็นไหมครับเนี่ยครับ อ่าเห็นชัดไหมครับเนี่ยครับตรงเนี้ย อ่าเนี่ยครับ เขาจะมีเดยอยู่ตรงนี้เห็นไหมครับอ่าเดยอยู่ตรงนี้อันหนึ่งนะครับอยู่ตรงนี้อันหนึ่งนะครับเนี่ยครับ อ่าเพื่อที่จะมาล็อก มาล็อกไอ้ตัวนี้นะครับนะครับมามาล็อกกับช่องนี้นะครับเนี่ยครับเนี่ยครับล็อกกับช่องนี้ครับเนี่ยครับ อ่าเห็นชัดไหมครับ อ่าทีนี้ <coughs> ถ้าเราจะเอาใส่นะครับ แล้วก็เอาตัวนี้ครับอ่าเข้าร่องดีๆนะครับอ่าร่องเขาจะมีอยู่ตรงประมาณนี้นะครับ อ่าหามุมมันดีๆนะครับอ่าล็อกอยู่ตรงนี้แหละครับอ่าเห็นนะครับ อ่าเราเอาสายไฟตัวนี้ครับเข้ามันในร่องดีๆก่อนนะครับ และด้านนี้ครับไอ้สายสีน้ำเงินนี่ครับแล้วก็เอาเข้ามาเข้าร่องดีๆก่อนนะครับเนี่ยครับ อ่าก่อนอื่นต้องพยายามเอาตัวนี้ออกมาก่อนนะครับเนี่ยครับอ่าออกมาแล้วนะครับ อ่าสายไฟเส้นนี้แล้วก็ยกขึ้นมาก่อนนะครับนะครับให้ให้มันลอยอยู่ข้างบนเลยนะครับเพราะมันมันจะมีที่ล็อกของมันอยู่ แต่หลังจากที่เราออกแล้วเราไม่ไม่ไม่เข้าล็อกก็ได้ครับเพียงแต่เอาให้มันลอยหลุดออกจากกันมาให้มันเข้าล็อกได้ก็โอเคนะครับอ่านี่ครับ อ่าประมาณนี้ลงไปแล้วนะครับ เอาให้มันตรงๆล็อกของมันเลยนะครับ อ่านี่ครับ หลังจากที่มันวางได้ที่แล้วนะครับอ่าอย่าให้สายไฟตัวนี้เกะกะนะครับไอ้สีน้ำเงินข้างในนะครับ ยกขึ้นมาปกติเขาจะเข้าล็อกมันเลยเราไม่เอาเข้าก็ได้ครับ ทีนี้เราก็ดันเข้ามาเลยครับเนี่ยครับ อ้าวนี่ครับ เราดันเข้ามาเลยนะครับ อ่ามันก็เข้าล็อกมาเลยนะครับเนี่ยครับ เนี่ยครับอันนี้ เราต้องเอาใส่นะครับผมเอาออกมาให้ดูเท่านั้นเองนะครับเดี๋ยวผมเอาใส่ใหม่นะครับเนี่ยครับ เวลาจะเอาออกมาครับงัดตัวนี้ดันมาทางนี้ปุ๊บมันหลุดล็อกก็ยกขึ้นมาได้นะครับ อ่าทีนี้ถ้าเราจะเอาเข้าไปปุ๊บแล้วก็เอาวางให้มันดีๆแล้วก็ดันเข้าไปมันก็จะเข้าล็อกของมันเลยนะครับอย่าไปงัดพวกนี้ไม่ได้ด้านบนนี้มันมีแผงวงจรอยู่นะครับแตกหักได้ง่ายนะครับ อ่าทีนี้พ่อบ้านถามว่า <coughs> อ่าเราจะถอดยังไงประมาณนี้ครับอ่าทีนี้เราเห็นแล้วนะครับ ว่าตรงนี้ครับ อ่ามันมีอะไรบ้างหนูกัดหนูแทะแมลงสาบเต็มเยอะแยะหรือเปล่าประมาณทีนี้เราก็จะมาถอดเอาตัวนี้ออกเลยครับฝาข้างบนนะครับ อ่าเนี่ยครับ แล้วก็มายกตัวนี้ออกเลยครับสองด้านเลยนะครับเนี่ยครับตัวนี้ครับ มันจะมีน็อตล็อกอยู่นะครับอ่าเนี่ยครับ เนี่ยครับ อ่าตรงนี้ครับเดี๋ยวเราเราจะถอดล็อกออกก่อนนะครับ อ่าตรงนี้เขาจะมีอ่าล็อกอยู่นะครับล็อกตัวน็อตไว้นะครับเนี่ยครับ เราถอดล็อกสองตัวนี้ออกก่อนนะครับเนี่ยครับงัดออกมาเลยนะครับ ออกไปแล้วนะครับกระเด็นเลย มันล็อกดีมาก อ้าวโอเคนะครับทีนี้ อ่าหลังจากที่เราได้ถอดน็อตออกแล้วนะครับแล้วก็เอาออกเลยนะครับตัวนี้ครับ มันจะมีน็อตยึดอยู่ตรงนี้เท่านั้นเองนะครับ อ่านี่ครับ อาจากนั้นมาแล้วก็ยกไอ้ตัวนี้นะครับฝาครอบตัวนี้ออกไปเลยนะครับนะครับ ออกไปแล้วนะครับทั้งสองด้านเลยนะครับ อ่าหลังจากที่มันล็อกมันออกไปแล้วนะครับอ่าตรงนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับเนี่ยครับ ตัวนี้ครับ เราก็งัดออกมาเลยนะครับตัวนี้ครับเนี่ยครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับล็อกออกมาแล้วนะครับ นี่เห็นไหมครับ เนี่ยครับออกมาแล้วนะครับเนี่ย อ่าเห็นไหมครับอ่าแบบเนี้ยออกมาเลยนะครับเนี่ยฝามันนะครับ อ่าจากนั้นมามันก็จะมี น็อตล็อกอยู่ตรงนั้นนะครับ อ่า หนึ่งรูสองรูสามรูสี่รูนะครับจะมีน็อตล็อกอยู่นะครับ แล้วก็ออกเลยนะครับ มีแค่นี้เท่านั้นเองครับเนี่ยครับ มีตัวน้อยๆวิ่งอยู่ <laughs> เห็นไหมครับเนี่ย มีจะกิ้มน้อย <laughs> จิ้งจกน้อยนะครับมีอยู่อ่าทีนี้มันก็มีประมาณนี้ครับสำหรับพ่อบ้านนะครับที่จะ อ่า ถอดเช็คนะครับนี่ครับมันก็มีประมาณนี้นะครับอ่า นี่ครับอ่าตัวตัวตัวเล็กๆก็ยังมีอยู่นะครับเห็นวิ่งอยู่ตรงนี้อยู่เดี๋ยวให้ดูนะครับ อ่านี่ครับแอบซ่อนอยู่ตรงนี้เลยเนี่ยครับ วิ่งไปแล้ว อ้าวนี่นะครับ นี่แหละครับอ่าสำหรับอ่าพี่น้อง มือใหม่หรือว่าพ่อบ้านนะครับถ้าจะถอดนะครับถอดฝา cover ทั้งหมดออกเรามองไม่เห็นเลยครับว่าอ่ามันจะมีมันจะเห็นนะครับเพราะว่าไอ้ตัวข้างล่างเนี่ยมันจะบังตัวนี้ไว้หมดเราต้องถอดแบบนี้นะครับอ่าทีนี้อ่า มีพี่น้องมือใหม่หลายท่านนะครับว่าสายไฟเส้นสีดำๆนะครับมันไปไหนนะครับเนี่ยครับตัวนี้ครับมันเป็นสายเซ็นเซอร์นะครับนะครับมันจะไปต่อเข้ากับกระจุกสีน้ำเงินตัวนี้นะครับเป็นสายเซ็นเซอร์ฝาหน้าตรงนี้นะครับมันจะมีอ่ามันจะพันมานี่นะครับมีอ่าสวิตช์อยู่ตรงนี้ครับเนี่ยครับ มีเซ็นเซอร์ฝาอยู่ตรงนี้เลยนะครับ อ่านี่ครับ หนูกัดนะครับตัวนี้อ่าสีดำ จะเข้าแจ็คกับสีน้ำเงินนี่นะครับนี่คือสายเซ็นเซอร์มานี่มาเสียบอยู่ตรงฝานี่นะครับเนี่ยครับฝาตรงนี้ครับเพื่อที่จะอ่ามาสัมผัสกับแม่เหล็กตัวนี้ครับ อ่าตัวนี้ครับ เห็นไหมครับ นี่ครับมันจะมีแม่เหล็กอยู่ตรงนี้ครับพอฝาปิดมาปุ๊บมันก็จะมาสัมผัสกับแม่เหล็กตัวนี้ไอเซ็นเซอร์ตัวนี้ครับเนี่ยครับ อ่าเซ็นเซอร์สายสีดำๆตัวนี้ครับเนี่ยครับมันพันมานี่มานี่มานี่มาเข้านี่เข้ากับสีน้ำเงินตัวนี้เลยนะครับอ่าวิธีถอดฝา cover อ่าข้างล่างเราไม่ต้องถอดนะครับถอดแค่อ่าไอตัวด้านบนนี้เท่านั้นเองครับสำหรับอ่าโตชิบ้านะครับเนี่ยนะครับมันก็ไม่มีอะไรมากนะครับทีนี้ถ้าเราจะประกอบเข้าไปก็ประกอบเข้าไปเหมือนเดิมจะเช็คยังไงแล้วก็เราก็ดูออกนะครับสำหรับโตชิบ้ารุ่นนี้นะครับ นี่ครับทีนี้เราก็เก็บสายไฟให้มันดีเรียบร้อยแล้วก็เข้าตามล็อกของมันนะครับอ่าอย่าใช้ความรุนแรงนะครับเบาๆนะครับ นะครับ ขยับให้มันเข้าล็อกดีๆจากนั้นมาแล้วก็ใส่น็อตนะครับใส่น็อตให้เรียบร้อยมันก็จะโอเคนะครับเอาละครับอ่าขอบคุณมากมายนะครับอ่าสำหรับพ่อบ้านที่ถามเข้ามาว่าจะถอดฝา cover หรือว่าถอดฝาอ่าโตชิบ้ารุ่นนี้นะครับจะไปเช็คสายไฟมันอะไรนะครับลองเอาไปทำดูนะครับเผื่อที่จะได้เป็นแนวทางครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ